ชาวเน็ตขุดคลิปตงตงเล่นสงกรานต์กับสาว FC โต้แทนคดีพลิกเฉย ร้อนแรงทะลุเทรนด์กับแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตงตงเบสที่พุ่งติดอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ทันที หลังสมรักคำสิงห์คุณพ่อของเบสรักวานีออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนหนุ่มลูกสาวอย่างตงตงกฤษกร ล่าสุดในแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้นำคลิปของตงตง ขณะเล่นสงกรานต์แบบสุดมันที่บ้านเกิดมหาสารคามมาแชร์ แต่ที่เป็นประเด็นก็เพราะในคลิปดังกล่าวมีสาวหน้าใสรายหนึ่งอยู่ อย่างไรก็ตามต่อมาแฟนคลับของตงตงได้เข้ามาช่วยตอบโต้กลับแทน โดยยืนยันว่าสาวรายนี้คือเพื่อนสนิทร่วมแก๊งของหนุ่มตงตงเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่าเพื่อน